สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Motorola GP สามสองแปด Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับรูปทรงสวยงามนะครับตัวนี้นะครับนะครับ ตัวนี้รองรับสองย่านความถี่นะครับ ย่านดำก็ย่านแดงนะครับตัวนี้ two in one นะครับซื้อเครื่องเดียวก็คือ ครบเลยครับนะครับไม่ต้องพกหลายเครื่องนะครับวิธีบันทึกช่องนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับปุ๊บ อ่านะครับ พอเปิดขึ้นมามันเจอแบบนี้นะครับก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่งแบบนี้นะครับ คือมันอยู่ในโหมดช่อง memory นะครับ ต้องเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งออกนะครับเราถึงจะบันทึกช่องได้นะครับวิธีเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งออกให้ทำแบบนี้นะครับให้กด V ทับ M ตัวนี้นะครับ V ทับ M เนี้ยกดไปหนึ่งทีนะครับให้ศูนย์ศูนย์หนึ่งมันหายนะครับเอาตามพร้อมกันนะครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับหายนะครับมันก็จะเหมือนกับ ข้างล่างนะครับอ่าเป็นโหมด วี เอฟ โอ นะครับเราก็กดความถี่ได้เลยนะครับ ผมสมมุตินะครับความถี่จะเป็นหนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้านะครับ หนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปด
Six, eight,
สี่เจ็ดห้านะครับอ่าอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับอ่าตัวล่างได้แดงด้วยนะครับอ่าได้ดำได้แดงนะครับตัวนี้นะครับ ความถี่หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้านะครับอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับทีนี้เรามาบันทึกช่องพร้อมกันนะครับวิธีบันทึกช่องให้ทำแบบนี้นะครับให้กดเมนูนะครับตัวนี้นะครับเมนูนะครับเมนู ไปเมนูที่สามสิบนะครับกดเมนูนะครับ ก็ ไปเมนูที่สามสิบนะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับนี่ครับไปเมนูที่สามสิบ กดไปเรื่อยๆเมนูสามสิบหรือกดสามสิบนะครับเมนูลัดนะครับสามสิบปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ Store นะครับก็คือเมนูสามสิบนะครับอ่ะ กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าเพื่อจะเลือกช่องความถี่เห็นไหมครับอ่ากดลูกศรขึ้นก็อ่าเดินหน้าช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับ อ่ากดลูกศรลงก็สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับอ่ะอันนี้ดูว่ามันได้กี่ช่องนะครับ อ่าได้ทั้งหมดบันทึกได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าช่องนะครับตัวนี้อ่าเหลือเฟือนะครับอ่ะ ก็เลือกมาหนึ่งช่องนะครับ อ่าที่จะบันทึกนะครับอ่าผมสมมุติเอาเป็น อ่าช่องที่หนึ่งนะครับช่องนี้นะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับให้กด อ่าเมนูนะครับอ่ากดเมนูยืนยันนะครับปุ๊บ อ่าก็คือ เนี่ยครับกดเมนูยืนยันนะครับ ปุ๊บ อ่าก็คือเรียบร้อยนะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็กด exit ออกมาครับปุ๊บ อ่า นะครับ ทีนี้อันนี้มันอยู่ในหน้าโหมด วี เอฟ โอ นะครับ ทีนี้เราจะ ดูว่า หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้า นี้มันอยู่ที่ช่องที่หนึ่งไหมนะครับ ให้กด V ทับ M นะครับ เพื่อจะเข้าช่อง Mem นะครับ ตัวนี้เอากดไปหนึ่งทีนะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้า นะครับ อ่า ช่องที่สองนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อ่า ทุกครั้งนะครับ บันทึกช่องต้องใช้ช่องบนเสมอนะครับ อ่า มัน อ่า ผมจะสมมุติอีกช่องหนึ่งนะครับ อ่า กด V ทับ M ครับ ปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็เป็น หนึ่งสี่สี่เก้าร้อย นะครับ สมมุตินะครับ หนึ่งสี่สี่ สี่สี่ อ่า เก้าร้อย นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ บันทึกก็ทำเหมือนเดิมครับกดเมนูครับ ก็มาเมนูที่นี้เลยนะครับ นี่ สามสิบ นะครับ ได้เมนู สามสิบ Store นะครับ ก็กดเมนูครับ ปุ๊บ เพื่อจะเลือกช่องเห็นไหมครับ ก็กดลูกศรขึ้นนะครับ เป็นช่องที่สองเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับ ปุ๊บ อ่า ก็คือเรียบร้อยครับ กด exit ออกมาครับ ปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็มาดูครับ กด V ทับ M หนึ่งสี่สี่เก้าร้อย เป็นเมนูที่สองไหมนะครับ อ่า กด V ทับ M ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ หนึ่งสี่สี่เก้าร้อย นะครับ วิธี standby นะครับ วิธี standby จะเอาช่องหนึ่งไว้ข้างบนนะครับ ก็กดลูกศรลงเห็นไหมครับ ลูกศรลง ก็คือเป็นช่องที่หนึ่งนะครับ จะเอาช่องที่สองมา standby ก็กด เอ บี ครับนี่ครับ เอ บี นะครับ เสร็จแล้วให้กด V ทับ M เพื่อจะเข้าโหมด Memory ครับนี่ครับปุ๊บ อ่า นี่ครับ ก็กดลูกศรลง เห็นไหมครับ อ่า standby ช่องที่หนึ่ง standby ช่องที่สองนะครับ อ่า ส่วน เอ บี ก็เลือกส่งนะครับ เราจะเลือกส่งช่องไหนก็เลือกเอานะครับ นี่ครับ อ่า ง่ายๆนะครับ วิธีบันทึกช่องของ Motorola จี พี สามสองแปด Plus นะครับ ครับ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ